อำเภอคำตะวันออกนะครับ ก็ยินดีต้อนรับคณะศึกษาดูงานทุกท่านนะครับ ก็ ทางทางทางนู้นสวยเนาะทางนี้ก็สวยนะครับ ลาวบ่ อุ้ย ผสมนะครับบ้านบ้านผมก็ผสมเหมือนกัน แต่แต่แต่ที่หลักๆก็คือ กุ้ย กุยกุยกุยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับกุยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็มีลาวเขมรนะครับ ก็ การขับเคลื่อนนะครับ ขับเคลื่อนน้ำใน ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ เลี้ยง พ่อแม่พี่น้องเขตอำเภอขุขันธ์ ครับ ไหลไปถึงนู่นเลยนะครับ เป็นเป็นแหล่งน้ำที่ขนาด ค่อนข้างจะ ใหญ่พอสมควรนะครับพอจะพึ่งพาได้นะครับแหล่งน้ำก็เยอะนะครับ ก็ทาง อำเภอคันตะวันออกและตำบลปรือใหญ่นะครับ ทำนาสองครั้งนะครับจากแหล่ง แหล่งน้ำแหล่งนี้นะครับ ก็ พื้นที่ ตาม ที่ดินที่ดอนทางนี้นะครับก็
คือตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ลงหุ้น ครับยังไม่ได้ลงหุ้นแค่นั้นเอง แต่ของนาคือเรียบร้อยหมดแล้วถูกต้อง ถูกลักษณะหมดแล้วตรงนั้นคือดำเนินการได้เลยมีการปันผลอะไรแก่สมาชิกเรียบร้อย ดูแล วัสดุทุกสิ่งทุกอย่าง บริหารการจัดการบริหาร แล้วก็ นาแปลงเอ่อแปลงใหญ่มะม่วง ผมก็เคยเข้าประกวด หลายครั้ง ก็ประสบความสำเร็จรับรางวัล ทุกครั้ง ผ่านผ่านระดับภาคระดับจังหวัดเข้าไป ครับก็ได้รับรางวัลที่สองมั่งที่หนึ่งมั่งอย่างเงี้ย ก็ หน่วยงานท้องที่ท้องถิ่นก็ให้ความสนับสนุนมาตลอด แล้วก็ สำคัญที่สุดคือคือหน่วยงานเกษตรที่เป็นหลักๆที่ช่วยเหลือผมอยู่ทุกวัน ผมก็เข้าออกเข้าออกเหมือนกับบ้านของตัวเองกับเกษตรนะ ก็แปลงใหญ่ มะม่วงแต่ละปีแต่ละปีก็ทำรายได้พอสมควรไม่รู้ว่าท่าน ประกอบภารกิจทางโน้น ส่วนมากจะเป็นมีแปลงมะม่วงหรือเปล่านะ ยังไม่มีแต่วันนี้ ออกดอกใหม่ๆเราใช้พวกหอยเชอรี่เพราะมีไนโตรเจนสูง ทีนี้มาช่วงหลังติดผล ที่เราหมักแตงโมที่แตงโมเราสุกนี่แหละ นั่นแหละเป็นธาตุอาหารของมันเลย ครับจะช่วย ทำวิสาหกิจแปลงใหญ่ของผมก็จะจะเน้นอยู่ที่ผู้บริโภค เราบริโภคได้สบายปากสบายท้อง ก็คิดถึงเราคิดถึงผู้บริโภคทุกทุกท่านนะถึงว่ากลุ่มของผมคือรับ เจ อี พี ทั้งหมด ใบรับรองจาก เจ อี พี คือแต่ละปี เจ อี พี ต้องเข้ามาตรวจตรงนี้ แล้วก็ต่อให้ ครับผม แล้วก็ ตอนนี้ แปลงใหญ่ของผมคือหลังจากนี้ไป นะ หลังจากนี้ไปก็คือจะให้เป็นรูปธรรมทั้งหมดแล้วทีนี้เริ่มดำเนินการเพราะแปลงอีกแปลงหนึ่งคือผ่านผ่านไปแล้วคือบริหารได้แล้ว ยังเหลือแต่แปลง มะม่วง คือยังไม่มียังไม่ถูกระบบแค่นิดเดียวแค่ปลายปลายนิ้วนิดเดียวแค่นั้นเอง คือยังขาดอยู่ และการบันทึกทุกสิ่งทุกอย่าง คือแบบยังไม่มีส่วน ยังไม่มีที่ว่าบางครั้ง คือทำง่ายๆคือ ตลาดเวียดนามจะรับได้ทั้งหกไซส์แล้วแต่ละเจ้า บางเจ้าเขาก็รับอยู่สามไซส์ อ่าทีนี้สามไซส์แล้วเกษตรกรของเราจะไปขายไหนที่เหลือ เป็นตา ก็เลยจะเป็นว่าต้องคุยกับตลาดว่า รับของเราให้ได้หมดแม้กระทั่ง หกไซส์ไอ้เบอร์เบอร์สุดท้ายคือ เค ห้า น่ะคือลูกเล็ก เลยนี้ไปนิดนึงใหญ่กว่านี้นิดนึง คือส่งได้หมดครับไม่ต้องห่วงตลาดของผมคือกว้างพอที่ คือไม่ใช่ว่าเวียดนามเขาจะร่ำรวย เขาก็ไม่ได้ร่ำรวย ครับ ได้ครับผมได้ขยายเครือข่ายได้เลย ตอนนี้ก็ขยายเครือข่ายคือ ไม่ต่ำสี่ปีแล้วแต่เราจะเว้นระยะปลูกว่าเราจะปลูกห้าเมตรหรือปลูกสิบเมตร ถ้าพื้นที่ใหญ่เราปลูก
รถใหญ่น้ำมันหมดมัน <laughs> ยากเนี่ย
เดี๋ยวไปถึงสำโรงทาบเราค่อยตีรถกลับเอา
ร้อยเมตร นี่แหละเขาพามาออกกำลังกาย
บางการบางเขาไม่ดี
อืมหยุดเส้นหยุดสาย
อันนี้ลูกเสือสามัญหรือลูกเสืออะไรเนี่ย
โอ้อันนี้ลูกเสือสำรอง
ตอบซื้อเนาะกับเกษตรเด้เป็นหนึ่งแสนหนึ่งเนาะ
อืม
จะไม่แต่เกษตรอ้าวประมงทำไมไม่สนับสนุนหรอวะ
มง มงเอาตะลุ
เป็นลุ่มๆไว้ทลาดสาร หยุดการเจริญเติบโต มันจะจะสร้างตัวของมันเองคือเอาน้ำตาลแป้งกับน้ำตาลหลังหลังจากสร้างดอก หลังจากสร้าง ก็เจ็ดสิบวันก็ได้ ก็ได้เจ็ดสิบวันเราจะดึงดอกด้วยไทโอไทโอยูเรีย ไทโอยูเรียผสม
เริ่มเลิก
โพแทสเซียม
มองกันเนาะ
แล้วก็ดึงแล้วดอกมัน
ทีแต่ดาวมองกันเลย
ดอกก็ออกมา ไม่ไม่
หลังจากราดกี่เดือน
นี่เลยเต็มมันจะสวยมากเจ็ดสิบวัน
เจ็ดสิบวัน
ครับ
เยอะเยอะตัวตันเสีย
โอ้ ตอนนี้แบบนี้เลย ไม่ต้องไม่ต้องว่าราดรอบรอบ
รู้ว่าราดทรงพุ่ม
เนี่ยมันง่ายผมถ้าราดทรงพุ่มมันจะใช้น้ำเยอะ
ผมเข้าใจว่าราดทรงพุ่มนี่เขา
คือเราตักเลยหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรคือเราผสมน้ำ หนึ่งถัง หนึ่งถังก็สองร้อยลิตรเราคำนวณแล้วว่าทรงพุ่มขนาดนี้มันจะใช้กี่กรัม เนี่ยคือสิบห้าสิบห้ากรัมต่อต่อทรงพุ่มหนึ่งเม็ดนี่ก็หนึ่งเม็ดสองสามเม็ดคือทรงพุ่มสามเม็ดก็บวกเป็น เราก็คำนวณหนัก แล้วก็ผสมกับถังสองร้อยลิตรก็ได้ ทีนี้เราก็ เอาผู้ตัก คนให้มันทั่วแล้วก็เอาผู้ตัก ตัดตัดเป็นร่อนให้มันได้หนึ่งลิตร เออกะวัดได้ให้มันได้หนึ่งลิตรทีนี้เราตักปุ๊บเราว่า เดินแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมง แปดร้อยต้น แค่นั้นเอง ทีนี้สารเสร็จ ราดสารเสร็จภายในอาทิตย์หนึ่ง ก็ใส่ปุ๋ยรอบสอง แปดยี่สี่ยี่สี่ ปุ๋ยเราสามเลยครับ
ไม่ไม่สูตรไหนครับ
ปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่
ไอ้ที่ทำทำไม่ใช่หน้าฝน
คือสูตรนั้นน่ะคือสูตรล้างสูงคือบำรุงบำรุง แป้งอยู่แล้วคือเอาแป้งอยู่เพื่อให้มันออกก่อน แป้งกับน้ำตาลคือสะสมเลย แต่ถ้าเรามีระบบ
ไอ้ไอ้ล่าเดือนไหนนะครับ
ก็ก็ช่วงเดือน ตัดแต่งกิ่งเราเราเดือนพฤษภาเออมิถุนามิถุนากรกฎา กรกฎาราสารเลย
ใบ ใบชุดแรก
ใบเพชรสลัดพอดีเดี๋ยวผมจะชี้ใบเพชรสลัดใบพัดนี่นี่ใบนี้นี่
ใบสลัดชุดแรก
เนี่ยคือเพชรสลัด ใบ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
แต่ได้ใบขนาดนี้ราสารเลย ครับ
ชุดแรกเลยเนาะแตกชุดแรกเลยเนาะ
ครับแต่ชุดแรกเลยคือใบพ่วงอ่ะเขาเรียกว่าใบพ่วงที่เราตัดแต่งกิ่งเสร็จนี่ผมนี่นี่เนี่ยแบบนี้ อ่าราดสารได้เลย
อืม
แล้วใบมันจะแก่ปุ๊บท่านี้เวลาใบมันแก่ถ้ามันมีความพร้อมที่จะออกดอกแล้วเราสังเกตสังเกตยอด แล้วเราก็ใบมันจะเป็นแถบสีม่วง และข้อตัวนี้ห้าข้อเนี่ยมันเออห้าห้าแถวเนี่ยมันจะมา มันจะตรงกันเป๊ะเลย และเราจับปุ๊บใบเรากำปุ๊บมันจะอ้าของมันเอง
แต่งแต่งแต่สามอีกที่นึง
นี่แหละถ้าเรากำปุ๊บมันจะไม่หัก
อันนี้แต่งแต่งกิ่งประมาณช่วง
เก็บเกี่ยวเสร็จครับผม
เกี่ยวเสร็จ
ครับ
ตัดแต่งกิ่งเลย
ตัดแต่งกิ่งเลย นั่นแหละคือความเร็วที่เราจะทำนอกฤดูคือเราเก็บเกี่ยวเสร็จ สิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนเราตัดแต่งกิ่ง การตัดแต่งกิ่งก็คือจะออกอะไรบ้าง กิ่งซ้อน กิ่งกระโดง
ของเราไม่เคยแต่งจริง
กิ่งเลื่อย
ตัดออกเลยนะครับ
กิ่งเลื่อยก็คืออย่างนี้ครับ
ตัดออกเลย
กิ่งเลื่อยคือมันจะลง
ตัดทิ้งเลย
ครับคือตัดออกเลย
แล้วมีมีโรคเป็นเป็นเพลี้ยเป็นอะไรมีไหมครับ
มีครับมี
เราต้องใช้สาร
ใช้สารเดี๋ยวนี้ยา
ส่วนมากมันจะจะมีดอกอย่างเงี้ยมันจะเพลี้ยเป็นเพลี้ยจับนะ
ครับเดี๋ยวจับ
แต่บ้านเนี่ยเป็นเป็นเพลี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เพลี้ย
พอสังเกตไหม
นี่แหละบ้านเราเป็น
เออ
เนี่ยเพี้ยเพี้ยจะ
เหนียวเนี่ยเหนียวเหนียวนี่แหละค่ะ
เว้ยเออเพลี้ย
เพี้ยจะกระจันลงเลย สังเกตดูตามช่อดอก
นี่แหละค่ะที่บ้านเป็นแบบ
อ่าที่ถ้า
ชาวบ้าน
นี้แหละ
มันออก
ก็เป็นก็
ที่เหนียวเหนียวดำดำ
เอาน้ำฉีดก็บอกหายมันหายไม่หายเนาะ
ไม่หายไม่หายไม่หาย
เอาน้ำฉีดก็บอก
เออนั่นแหละเขาเอาน้ำขีดนั่นแหละมันลวกเบิด
เออ
ไม่ออกครับพ่อ อันนี้คือของมันจริงๆก็คืออะมิดาคลอพริด
อืม ต้องต้องต้องยาของมันเลยนะ
สารอะมิดาคลอพริดครับ
สารสาร
อะมิดาคลอพริด
ยาเพลี้ย
น้อย ถ้าพ่อมียาสูบหลายๆก็พ่อก็เอายาสูบมาแช่น้ำแล้วก็เอามา
บุหรี่ อ๋อฉีดฉีดได้
ยาสูบยาเส้นนี่นะ
ยาเส้นนะ
ยาเส้นน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
นี่แหละสารอะมิดาคลอพริด
อ๋อ
เนี่ยคือกำจัดตัวนี้
หรือยาเส้น
ยาเส้นผสมเหล้าขาวบ่ไม่ต้อง
ที่เอาแห้งสับนะ
เคยเคยเห็นว่า
เอาแช่น้ำแล้วก็มาฉีดเหรอคะ
แช่น้ำกับเหล้าขาวผสมฉีดก็
ใช่ ได้
ปีนี้มันหนาวอ่ะหนาวหนาวนานอ่ะมันผลผลิตมันติดเยอะไหม
พูดถึงหนาวนานหนาวหนาวนานเนาะพ่อเนาะ ปีนี้หนาวนานไม่ใช่ว่าดีนะ เนี่ยทำไมมันถึงมีลูกใหญ่บ้างกำลังออกดอกบ้าง
อืม
อืม
เนี่ยมีมีผลกระทบกับอากาศ
เพราะอากาศหนาวใช่ไหม
เพราะแล้วแล้วเปอร์เซ็นต์การติดลูกล่ะครับ
เปอร์เซ็นต์การติดลูก มันจะเป็นบางพื้นที่แล้วทีนี้มันจะอยู่ที่พื้นที่แล้ว ถ้าพื้นที่ตรงไหนที่เหมาะสมที่สุด ผลผลิต ผมยกตัวอย่างส่วนนี้
ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
เนี่ย ผมยังเสียดายว่าพ่อมาตอนนี้ผมอยากจะให้มา
เริ่ม
ติดลูกแล้ว ว่าอะไรเงี้ยมันอย่างนี้ แต่ว่าแต่สำหรับผมชัดเจนแล้วล่ะ แต่ว่าที่ ท่านพ่อยังยังไม่เคย
ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้
นี่นี่พอเนี้ย นี่มันจะตามมาเพราะนี้ ผมว่าของผมน่ะมันเยอะเกิน เนี่ยมันติดเยอะ
ติดเยอะเกิน
เยอะเกิน เยอะเกิน
ครับ
มันมีหลายชุดนะ
ตามธรรมดาน่ะสามช่อต่อลูกคือนั่นแหละคุณภาพที่
ยังไง
สามช่อต่อลูกเป็นหนึ่งสองสาม
อ๋อนี่ ต่อลูก
อ๋อ
ขอแค่ลูกเดียว
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่ได้
โอ้ยไอ้เฮาก็ว่าอุ้ยพวกนึงอะมีหลายๆลูกเด้อ
อย่า เอาไม่ไหวเนี่ยถ้าเจอแบบนี้หนักนะ
อืม
ถ้าเรา
อ๋อมันไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ไม่สมบูรณ์แล้ว
แบบนี้ตัดออกเดือนหนึง
ถ้า ถ้าเราทำระบบน้ำ
ลายแบบนี้ตัดออก ให้มันเหลือหน่อยนึง
ถ้าวางระบบน้ำ
น้ำคือมาตรฐาน
ของต้นสามต้นก็เบาดอก ของของไผ่นะปลูกมาเจ้าเกียเราไปซื้อไปอยู่มันบอกซื้อเคยซื้อพันแล้ว ของไผ่ปลูกสามเกียแล้ว เขาบอกว่าถ้ามันตายสักฝ่ายมันคือปลวกนะ ของไผ่จะตายปลายลุ่ม ไผ่นี่เที่ยที่แรกนี่สามปี เที่ยนี่
ผู้เป็นได้
ตกไปใต้ เพราะว่าเราก็ใช้เขาก็มาตรวจสอบทาง เกษตรอำเภอเขาก็ให้ ให้เป็น เป็นปลูกตรง เรียกว่าปลูกตรงไฟ
ที่ที่ใบมันเป็นใบมันเป็นแบบนี้
เอาไฟมา ไม่ไม่คือคือความจริงแล้ว ไอ้ระหว่างกันทอมกับตำบลพาน นี่เราเป็นประกวดนะเอาลูกไปประกวด ทั้งรสชาติทั้งลูกทั้ง สู้ทางนี้ไม่ได้นะ
นี่ตำบลพาน
ครับครับ
ทำอะไรก็ต้องมีเชือกครับ
ดอกมันสุดยอดเลยดอกมัน ใบมันเขียวดิใบมัน ถ่ายรูปให้แน่นี่เอาเห็น กดกด กดให้นี่ เออเห็นคนกับต้น เห็นคนกับต้นทุเรียน ให้ถ่ายเจ้าของแล้วได้แต่ข้อ
ให้มันไทยมาหาคนเอง
เอาบ่ทันได้กลับลำบ่ทันได้กลับหน้า กดกดได้บ่มันถือซื่อๆเด้
เอามีอีก
ดอกได้ดอกแท้ ไปเบื้องต้นนั่นวะ
อืม
เราเอานี่หน่วยหนึ่ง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 เท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณ
สามสิบหน่วยครับวะสามสิบหน่วย
เอาแค่สามสิบหน่วย
นี่จุ่มหนึ่งนี่เขาจะเอาไว้หน่วยหนึ่งจุ่มจุ่มนี่ก็หน่วยหนึ่ง
ซื้อหลายแล้วเขาก็ต่อรองได้นะแต่ไม่ห้องก็ถือว่าเป็นพันอยู่ที่แต่เขาซื้อได้ต้นสี่ร้อย
ของพ่อค้าที่ขายทุเรียน
เออเขาไปซื้อเขาเขาเรียนพูด
บางทีเราพาลัมก็กำลังแท่งดอกมานี่ เราพาลัมกำลังออกดอก
เอาไห้น้ำบ่ถึงเขาว่าบ่จะของสวนอินทผลัมบ่
แล้วนี่คนเดียวกันอะไรครับ
เป็นทุเรียนกันละได้บ้านกะเล่าบ้านกะเล่าเนี่ยในบ้านกะเล่าผัวอยู่
โอ้ หลวงพ่อไว้ยึดต้น
เขามีโรงงานตัดเสื้อผ้า
เอาไว้ต้นเวลาล้ม
เออว่าจะ
ตัดเสื้อผ้า
ตอนเราเริ่มปลูกใหม่เราต้องลงดินอะไร
หอยต้นๆในเต็นท์นี่
ถ้าแม่ต้นมันเป็นตัวกินได้นะหัวหน้า
ดองเพิ่นเลย
จะเรียนขอรูปด้วยนะ
ผมไม่ได้ถ่ายรูปผมอัดวิดีโอ
ใครใครถ่ายรูปตรงไหนได้ก็ส่ง